ไม่ลงเขาจะกลับบ้านแล้ว
ใครละ
ฮะ
ใครไม่ลง
เอาพวกไอ้เจนโกลัส
ต้องต้องดูจากเครื่องเก้าหรือต้อง
ฮะ ก็ต้องดูจากเครื่องเก่า
เฮ้ย
แม่มีของขวัญมาให้แม่ มีของขวัญมาให้แม่ด้วย
ต้องตั้งทายก่อนนะ ไม่ได้ <laughs> เก็บช็อต
เก็บอยู่
อ๋อนี่ไอ้ที่อุ้มเขียนอะไรวะ
เอาของขวัญมาให้ยา
อ๋อนี่ที่ที่จะต้อง
อืม
ที่เหรอ
ประพันดูย่าเปิดของขวัญก่อน
เออ
ดูย่ากระโดดกัน
มีของขวัญมาให้แม่
เฮ้มาแล้วของขวัญมาแล้ว
นี่ของขวัญแม่
เนี่ย
ไอ้นี่เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวลงมา
แม่
ลงมา
อะไรล่ะของขวัญแม่ อ่าวันปีใหม่ แกะดูเลยข้างในมีอีก ไม่หมดแค่นี้ อ่ะของช่วยให้ช่วยยาแกะ
แกะยังไงอะ ยาแกะยังไงอะมันก็
นั่นแหละเรา
อ๋อ ยาก อืมลอยเปิดเลย
มันหาเลยต้องมีอีก ต้องมีอีก
ได้ไหมแม่เปิดสิ
แอบหน้าก้อนมอน
ต้องต้องช่วยยาเปิดสิ
มันค่อยเอาออก
เดี๋ยวนะ
เออ
นั่นแหละถ้าต้องออกไปใช้เลยไม่ต้องนั่นไหว
ต้องต้องช่วยยาเปิด
ออกจอย
หาที่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอะเฮ้ไม่เอา ย่าเอาใส่แบบนี้ก่อน อยู่ไหนอะอยู่ไหน
หาที่มีอีกไหม
ห่อไว้ซะดี ห่อไว้ซะดีเลย
เจอที่ไหนเจอไหม
กะยาหาไม่เจอห้าทั้งคืน กะยากะยาหาทั้งคืนเลย
หายหมดเลย
มันเอาข้างในเนาะ
เอาเอากล้อง กล้องต้อง กล้องต้องดูดิอยู่ตรงไหน
กล้องจ้อง
เดี๋ยวได้จะหาเจอไหม
เออ
ยาจะหาเจอไหม
หาไม่เจอแล้ว
ยาหนูก็งงเหมือนกัน
เนี่ยผ้านี่แม่ก็ออกไปใช้เลยไม่ต้องเก็บไว้ แล้วก็ไว้พรมเลย
มันจะเห็นแล้วโผล่มานิดนึง
เจอ
ไม่เจอ
<laughs> ผ่านทั้งคืนเลย
เนี่ย
เนื้อมัน
หมดแล้วมั้งหมดแล้วแหละ อ่านี่เขาฝากมา ของแม่ชอบ ขนมแม่ แม่ขนมปลา แล้วก็อะไรอีกนี่มิตแตน
ยา
แล้วขนมไผ่ ขนมไผ่
กินกันแซ่บ
หนึ่งโป้
ขนมโกขนมไผ่ นะนี่ผมฝากมา ผ้าห่มแม่ก็เก็บไว้ใช้เลยไม่ต้องไป เก็บไปนะเดี๋ยวปวกกิน
แต่มันอืด
เดี๋ยวมันอืด
นึกว่าล่นมาหลาน
<laughs> ร่อนมาล้านหนึ่ง ทำไง
ทำไงก็โดน กองกัน
หมดแล้ว เนี่ยตอนนี้แม่ก็เก็บไปเลยก็ได้ สองคนมันไม่ได้มา มันเวียนจุดไม่ตรงกัน
ฮะ
เวียนจุดไม่ตรงกัน
อืม
มันไม่ได้จัดตารางเวรไว้มันก็เลยไม่ตรงกัน
แล้วเบอร์มันมีกี่เบอร์วะ มีไม่กี่เบอร์แล้วท็อป
ทุกหัวหรือเปล่าวะ
ถูก นั่นแหละผ้าห่มแม่ก็ออกมาใช้เลยไม่ต้องไปเก็บไว้
ก็คือไม่มีแล้ว
นะ ถูก ได้อยู่
เนี่ย
ทุกเยอะวะ ทุกเยอะวะ
ก็พอได้แต่มันไม่ไม่เต็ม ไม่ตรงเป้า
ข้าวกินต้องคน
กี่นาทีแล้วดูสิ
เนี่ย ไม่บ้าว่าเธอเพิ่มอ่ะ ยังไม่พอกิน เขาไม่พออย่าใต้มันแค่นี้
เข้า
นะมันแน่นเกินมันเลยปิดไม่ได้
ฮะ อืม เอาไม่เก็บเราปิดเลย
ฮะ
ไม่ไม่เก็บเราปิดเอาไว้งั้นเลย
อืม
อืมใช่นั่นแหละเขาไว้ เขาจะได้รู้ไงของใครของใครมีอะไรอยู่ของแม่ของแม่เลย เขาจะไว้งั้นแหละ
รู้แน่ถ้าไอ้สองคนมันได้หยุดก็ได้มา
อืม
ช่วงนี้มันยังมาไม่ได้
ให้เดินไปอะไร
แล้วมากี่วันนะ
ต้องมา
มาได้วันเดียว
อืม
ใส่กระปุกกี่บาทดีวะค่าอะไรเบอร์
พรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้ว
ไม่ต้องหรอกเอาผ่านอาจีให้ญาติมัน
นะ
ให้ญาติ
พรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้ว
ไม่ต้องเนาะ เออเดี๋ยวทุกห้วยค่อยเอานะ เอาทีเป็นพันต้องพัน
โอ้
จริงๆทุกห้วย ถ้าจะนานวะ
ถ้าจะนู่นแหละชาร์จได้
เฮ้ย ไม่แน่อาจจะ
แล้วใครร้องอะแม่ไอ้โทนเหรอ
ได้
อืม
ไอ้ลูกโทนเหรอ
อืม เมื่อกี้ไป แล้วก็ประตูกลัวมันวิ่งป้วนออก กลางคืนกลัวจับไม่ได้
แล้วตอนนี้แม่ก็เท่าไหร่ล่ะแปดสิบเท่าไหร่แปดสิบสี่ใช่ไหม
นะ
อืม
แบบบ้าน
แปดสิบสามเหรอ
อืม ก็ไปสิ
อืม
ก็ไปเถาะแม่ไปเถาะ
ใครเปิดเพลงไอ้มอนเหรอ
นอน
ยิงมันด้วย